ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ซุปเปอร์บอนโชว์หลักฐานแพทย์ เหตุขอเลื่อนชกชิงแชมป์ตะวันฉาย ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ซุปเปอร์บอนจำต้องถอนตัวในการขึ้นเป็นผู้ท้าชิงบัลลังก์มวยไทยจากตะวันฉาย พร้อมงัดหลักฐานจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญยืนยันอาการบาดเจ็บ และเป็นเรื่องไม่คาดฝันสำหรับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน อดีตราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทที่ได้รับอาการบาดเจ็บกระทันหันบริเวณน่องขาขวา จึงต้องชวดขึ้นชิงเข็มขัดกับตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ราชันมวยไทยรุ่นเดียวกัน ที่เดิมมีกำหนดเจอกันในศึก ONE Fight Night 15 ตะวันฉาย vs ซุปเปอร์บอนวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม ณ สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา ล่าสุดซุปเปอร์บอนก็ได้เดินทางไปทำการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท 49 พร้อมทั้งทำ MRI หรือการตรวจเอ็กซเรย์ด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อยืนยันถึงสาเหตุที่ต้องถอนตัวจากการท้าชิงบัลลังก์ในครั้งนี้ อีกทั้งเจ้าตัวยังได้ทำการโพสต์ทั้งภาพและข้อความผ่านเพจของตนเองที่ชื่อว่า Life of Superbon โดยมีใจความว่า วันนี้ผมทำ MRI จากภาพจะเห็นรอยฉีกของกล้ามเนื้อน่องเป็นเหตุผลที่ผมต้องถอดตัวจากการชกไฟต์นี้ ซึ่งคุณหมอบอกว่าต้องรักษาอย่างน้อย 4 อาทิตย์ และตั้งแต่วันเจ็บจนถึงวันนี้ผมยังไม่ได้ซ้อมเลยสักวัน จากเหตุการณ์ที่ผมต้องขอโทษทาง ONE Championship Thailand ที่ไม่สามารถขึ้นชกในไฟต์นี้ได้ และต้องขอโทษทั้งกองเชียร์และกองแช่งด้วยนะครับ ที่ต้องรอไฟต์นี้นานขึ้นอีกหน่อย แต่พี่ชาตรีได้บอกไว้แล้วว่าเราจะมีการชกไฟต์นี้อย่างแน่นอนในปีนี้ เพราะฉะนั้นเลิกไวๆนะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิด ผมก็อยากชกใจจะขาด ไม่มีนักมวยคนไหนไม่อยากชกชิงแชมป์และผมชกมวยมาทั้งชีวิต ถ้าผมกลัวคู่ชก ผมคงเลิกมวยไปนานแล้ว เลิกด่ากันนะครับ สำหรับซุปเปอร์บอนเปิดตัวครั้งแรกในฐานะนักกีฬา ONE ตั้งแต่ปี 2563 ก่อนจะใช้เวลาเพียงปีเดียวสร้างชื่อให้กับตัวเอง โดยการโค่นจอร์จิโอ เปโตรเซียน ตำนานคิกบ็อกซิ่งจากอิตาลี กระชากแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์มาครองได้สำเร็จ พร้อมขึ้นแท่นเป็นนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์แต่ทว่าในการป้องกันตำแหน่งครั้งที่ 2 เจ้าตัวมีอันต้องหล่นจากบัลลังก์หลังพ่ายน็อกให้กับชิงกิตอาลาซอฟผู้ท้าชิงจากเบลารุส ดีกรีแชมป์ ONE World Grand Prix คิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกันเมื่อ 14 มกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามในไฟต์ล่าสุดอดีตราชันคิกบ็อกซิ่งกลับมาเรียกศรัทธาจากแฟนกีฬาต่อสู้ชาวไทยได้อีกครั้งโดยการไล่หวดแข้งเอาชนะน็อกไทฟุนออสแคนยอดฝีมือชาวตุรกี จนทำให้ได้โอกาสข้ามสายมาท้าชิงบัลลังก์มวยไทยจากตะวันฉาย แต่สุดท้ายก็ต้องถอนตัวจากอาการบาดเจ็บดังกล่าว ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ